สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษา ครูเจี๊ยบจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนานะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา จะทำให้เกิดความสุขทางจิตใจ และส่งผลให้ผู้ปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะและมีสมาธิมากขึ้น การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา เราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ดังนี้ค่ะ
การสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตา การสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาเป็นการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยที่ต้องปฏิบัติให้พร้อมทั้งกาย วาจา และใจ เพื่อเป็นการสร้างเสริมสติปัญญา อบรมจิตให้มีคุณธรรม ทำให้มีความเห็นถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา โดยมากการสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา นิยมทำในตอนเช้าและก่อนนอน หรือก่อนฝึกสมาธิ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ฝึกมีสมาธินะครับ บทนมัสการพระพุทธ
อิมินา สกาเรนะ พุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ อิมินา สกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระสงฆ์เจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ
คำนมัสการพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ กราบ บทสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริหสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทสวดสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วินยูหิติ บทสวดสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะ ปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณิโย อนุตตรัง บุญญเขตัง โลกัสสาติ บทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ คำแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ความรู้เพิ่มเติม บทไตรสรณคมเป็นบทสวดที่ปฏิญาณตนว่ามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งของชีวิต สวดต่อจากบทนมัสการพระพุทธหรือนโมนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การสวดมนต์ไหว้พระและการแผ่เมตตานั้น จะทำให้เด็กๆมีจิตที่สงบและเกิดปัญญามากขึ้นนะคะ หากเด็กๆทำเป็นประจำ จะทำให้เด็กๆเรียนหนังสือได้ดี มีความจำที่แม่นยำ และเป็นคนอารมณ์เย็นและมีความสุขค่ะ
เรียนดูคลิปวิดีโอจบลงไปนะคะ ก็ขอให้นักเรียนได้ลงมือทำกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้ฝึกฝนตัวเอง ครูเจี๊ยบให้นักเรียนอัดคลิปค่ะ อัดคลิปการท่องบทบูชาพระรัตนตรัยและบทแผ่เมตตา ในการ อัดนั้นขอให้นักเรียนนะคะ แนะนำตัวเองบอกชื่อและก็ชั้นตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้ เสียงดังๆนะคะ เสียงดังฟังชัดในขณะที่อัดคลิป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าในอัลบั้มส่งงานวิชาสังคมศึกษาของวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ